สาธุ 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 วันที่ สามสิบ เดือน เก้า นี้ ไม่ใช่วันธรรมดา แต่เป็นวันพิเศษที่สุดของปี วันที่พลังแห่งจักรวาล เปิดออกอย่างพร้อมเพรียง ใครที่มีหนี้สิน จะได้พลิกหนี้เป็นทรัพย์ ใครที่มีปัญหา จะได้พลิกปัญหาเป็นปัญญา ใครที่มีชีวิตมืดมน จะได้พลิกชะตาเป็นความสว่างไสว วันนี้คือ วันแห่งการปลดหนี้ พลิกดวง พลิกชีวิต ด้วยคาถาศักดิ์สิทธิ์ สิบเก้า จบ ที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมาว่า มีพลังอำนาจดึงดูดโชคลาภเงินทอง และความสำเร็จอย่างไม่สิ้นสุด สาธุ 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 สวดแล้วดี ฟังแล้วได้ เรียกโชคลาภเงินทองให้หลั่งไหลเข้ามาตลอดเวลา หลับได้เงินหมื่น ตื่นได้เงินแสน ทำงานได้เงินล้าน นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลก เปิดจิต ครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะ
เปิดบุญ ปลุกบุญเก่า และบุญใหม่ ให้ทำงานทันที บุญทุกหยดที่สั่งสมไว้ จะกลับมาสนับสนุน เปิดบารมี เปิดพลังแห่งบารมีที่เคยสะสม ทั้งเมตตา ศีลธรรม และความดีที่เคยทำ เปิดวาสนา พุทธะ ส่องแสงสว่าง เปิดประตูวาสนา ให้โอกาสดีเข้ามาไม่ขาด เปิดจิต ทาคือการเปิดหัวใจให้กว้าง ให้พร้อม รับพลังงานดีจากจักรวาล เปิดธรรม ความจริงแท้จะเปิดทางให้ธรรมะคุ้มครอง และดึงดูดความมั่งคั่งแท้จริง เปิดโลก เปิดจิต ครอบจักรวาล เปิดกรรมดี เปิดงานดี เปิดโชคดี เปิดลาภดี เปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีทั้งหลายเข้าสู่ชีวิต ด้วยยะถาพุทธโมนะ เปิดฟังก่อนนอน จิตใจสงบ ฝันดี หลับลึก หลับสนิท ตื่นมาพร้อมโชคลาภทั้งวัน เปิดทิ้งไว้ในบ้าน ดึงดูดทรัพย์เข้ามา เปิดที่ทำงาน เพิ่มเกียรติยศ อำนาจ และบารมี เปิดระหว่างเดินทางจะแคล้วคลาดปลอดภัย จากอุปสรรคทั้งปวง